สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนะฮะวันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตพากย์เสียงนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปนี้จริงๆแล้วเป็นการ ป้ายยานะครับ ป้ายยาเพื่อนคนที่กำลังขี่เจ้า R 1250 GS ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนตอนนี้นะฮะ เขาก็คือคุณอาร์มนะครับ เจ้าของรถ Tracer 9 GT Plus สี Power Grey ที่ผมเอาไปรีวิวมาคันแรกของศูนย์เกษตรนวมินทร์เลยนะฮะ เพิ่งออกรถมาได้แค่ประมาณ 1 เดือนเศษๆเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เขามาเจอการป้ายยาของเราแล้ว หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับตัวเขานะครับ ฝากติดตามกันครับ ระหว่างนี้ก็ ให้คุณอาร์มเขาทำการทดลองขี่นะฮะในบริเวณที่พักของเรานะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่หมวกนะฮะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ คุณอาร์มคนนี้แหละที่เป็นคนสปอนเซอร์ที่พักสุดหรูหราหมาเห่าให้เรานะครับ ในทริปนี้นั่นเอง มาฮะไปดูลีลาการขับของเขากัน คอนเทนต์อีกแล้วทางเนี่ย ไม่มีสะเทือนครับบอกเลยระดับ GS 1,200เนี่ยไม่มีสะเทือน ลูดเลยจ้ะ นี่เป็นไงลูดหลุมโชว์ ลูดหลุมโชว์ไปเลย ลูดหลุมโชว์ไปเลย <laughs> ดีแล้วไอสัตว์ที่เล่น1,200ขี่ชิลดีจริงๆ ไง Tracer เขาก็ไม่เบานะ Tracer ข้างหน้าเขาก็ไม่เบานะ เขาสู้อยู่นะ เขาสู้อยู่นะ อ๋อทางนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เข้าได้ แต่เขาไม่ให้เข้า น่าจะปิดไว้ กันที่ทางเข้าเขาใหญ่ฮะขากลับของเราวันนี้ เข้าทางฝั่ง ขึ้นทางฝั่งสระบุรี แล้วก็ไปลงฝั่งปราจีนบุรีนครนายกนะครับ คนน่าจะค่อนข้างเยอะนะวันนี้วันอาทิตย์ ไปลุ้นกันว่าเราจะไปเจอช้างเจออะไรไหมวันนี้ อ่ะผ่านประตูเข้ามาแล้วฮะจักรยานยนต์นะครับรวมทั้งหมดแล้วคนขี่คนซ้อนคันละ100 บาทด้านขวามือเรานี่ก็จะเป็นศาล เจ้าพ่อเขาใหญ่ นะฮะ นี่แวะกราบไหว้กันได้เพื่อให้เดินทางปลอดภัยกลุ่ม CB 500ครับสวัสดีครับเนี่ยยักหน้าให้ด้วยเป็นไง <coughs> ว่า เขาไม่เขาจะบอกว่าค่าเข้า10 บาทเขาชูนิ้วกลางอ่ะ ค่าเข้า10 บาทครับ นี่ตอนนี้เราเข้ามาสู่บริเวณเขาใหญ่นะฮะตอนนี้ป่าสองข้างทาง ร่มรื่น มากๆเนี่ยแค่เข้ามาก็รู้สึกเย็นแล้ว <coughs> บรรยากาศดีมากๆพอเข้าเขาใหญ่มาปุ๊บนี่ไม่มีแดดด้วย โอ้โหบรรยากาศ โคตรดีชิลมาก ขอเปิดเสื้อออกนิดนึงรับลมหน่อย เปิดกระจกหมวกขี่ได้เลยเนี่ยสบายๆเลย โอ้เย็นดีมากเลย สูงทุกคนดูความสูง สุดๆไปเลยครับผม โอ้โหอย่างสูง อ่ะแซงกันหน่อยจะชิลเกินไปแล้ว ไปแบงค์ขึ้นไปเลยดันระวังรถสวนด้วยระวังรถสวนด้วย <coughs> อ่ะอีก15 กิโลฮะถึงเหวสุวัตครับ รถเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ <coughs> สถานที่เที่ยวดีๆบรรยากาศดีๆเย็นสบายแบบนี้ใกล้กรุงเทพแค่ไม่ถึง200 กิโลนะ มีเวลาหยุดว่างๆแค่วันเดียวก็สามารถมาเที่ยวได้นะเขาใหญ่เนี่ย ดูถนน ชันขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย โอ้โหสุดยอด บรรยากาศดีถนนก็ดี ขี่ง่ายสบายแต่แค่ใช้ความเร็วไม่ได้แค่นี้ครับ โอ้ยขยันทำลูกระนาดซะด้วย ในที่สุดเราก็มาถึงทางลงฝั่งปราจีนบุรีจนได้นะฮะโอ้โหหุ่นอย่างเฟี้ยว ถึงทางออกฝั่งปราจีนบุรี จนได้ bye bye เขาใหญ่ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ เออจริง อะไรอ่ะ หาร้านกาแฟพักตูดกันวะ เออเนี่ย เออเนี่ยนี่ไงก็ใช่ไงเลี้ยวแล้วเนี่ย พักตูดก่อนพักตูดก่อนที่บทมา50 โลจะกับ3 ชั่วโมง โอ้โห มีที่จอดเฟี้ยวๆให้รอเลยนะจ๊ะ พักตูดก่อน <laughs> ขอให้มาขับ GS มา เดี๋ยวขี่ให้
โดนเซลล์ยามาฮ่าหลอกมาเนี่ย
เออ
ถามแล้วออกอะไรออกอะไรไม่บอกที่เดี๋ยวจะลอง ไป
ไปถึง
วันไหนอังคารไหมกลางวัน
พรุ่งนี้ยังได้เลย
พรุ่งนี้ลางานเลย
ไม่ต้องลาไม่ต้องลาอังคารใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันอังคารก็ได้
เนี่ยเอาหมวกไว้ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนมาทุกคนเดี๋ยวเรามาขับ Tracer กันบ้างให้คุณอาร์ม Tracer เขาไปลองขับ 1250 GS กัน เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ มันเข้าว่ะ มันเข้าว่ะมันเข้าว่ะมันเข้าว่ะ สุดยอด แน่ สูตรสำเร็จของการป้ายยาครับ คุณอาร์มนี่เจ้าของ Tracer 9 GT Plus คันนี้นะที่ผมมาไปรีวิวคันแรกของศูนย์เกษตรนวมินทร์ เจอป้ายยาเรียบร้อยฮะอาจจะมีการขาย Tracer เกิดขึ้นแล้วก็ไปซื้อ R1250 แทนนะฮะ เจอป้ายยาแล้วเรียบร้อยไม่น่ารอด เดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวคราวให้ฟังว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะกับคุณอาร์ม Tracer 9 GT Plus คันนี้ โอ้ขี่ง่ายมาก Tracer 9เนี่ย ยังเป็นรถที่ขี่ง่ายแล้วก็ แรงเร้าใจนะครับควบคุมง่าย พอผมขี่ R1200 แล้วมาขี่ Tracer นี่รู้สึกว่าคุมง่ายขึ้นเยอะแฮนด์มันแคบกว่ากันแล้วก็ มีความเป็นสปอร์ตมากกว่า แฮนด์แคบกว่าแล้วก็แฮนด์หักเข้าหาตัวนะฮะ ทำให้เราขับขี่ง่ายมาก โอ้ขี่มันมาก แป๊บๆความเร็วขึ้นมา100ละ Tracer คนจักรยาน <laughs> ชอบ นั่งสบายเลย <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วอาร์มโดนแล้ว ชอบ ลีใหญ่เลยมึงคิดได้ขี่ BM ถึงแล้วจ้าบะหมี่โหน่งชาชาชาเฮ้ยเปิดอยู่แสดงเปิดดึกน่าจะเปิดดึกแหละ ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า คนยังเนืองแน่นอยู่เช่นเคยนะครับทุกเวลามาทีไรก็คนเยอะ ที่เดิมเดี๋ยวนี้แหละเสียบเข้าไปเลย โอเค ไปลุย อะไรนะ
พรุ่งนี้ลางานได้ปะ
พรุ่งนี้ลางานไปออกรถเหรอ พรุ่งนี้ลางานไปออก BM เหรอครับ
นี่ลางานไปออก BM นะ
<laughs> เฮ้ยเทเซอร์ขับสนุกดีออก
มันสนุกแต่มันไม่เหมาะ
ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อน
งั้นเอา
เดี๋ยวค่อยไปแลกเดี๋ยวค่อยไปแลก
รถมันเยอะแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปแลกเข้าไปก่อน
แต่มันแบบตกช้ำมาละคันละรอบ
เป็นไงบ้างเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย คนซ้อนเป็นไงบ้างเปลี่ยนจากเทเซอร์เป็น GS เป็นไงบ้าง
ไม่รู้เลยว่าเป็นหลุมอะ
ไม่รู้ว่าเป็นหลุม
ลงคอสะพานใช่ปะแล้วถ้าเป็น Tracer อะมันจะเด้งดึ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 งไอเนี่ยลงไปยุบแล้วขึ้นมาแล้วหายไปเลย
หายไปเลยเหมือนไม่กินเหมือนไม่มีอยู่จริง
ใช่
หลุมอยู่ไหนวะ
เออ
เก่งกลัวมันจะดันด้วยไงก็เลยไม่
ใช่ แต่อย่างหนึ่งคือมันร้อน
ไปถึงเครื่องนะ
ใช่
ลมมันกลับ
ลมมันโวกกลับมาที่ขา
แต่อันนี้ไม่ร้อน
นี่บอกไม่รู้เส้น
อันนี้อยู่ใกล้เครื่องไม่ร้อน
กูนี่ละ
ขาสั้นด้วยไม่ร้อน
ลมมันแหวกเข้าไปแล้วนะครบ
สไลด์ไปลงคนซ้อนแทน
นั่ง
เป็นไงขี่เป็นไงบ้าง
feeling
พอเราขี่ยาวๆแล้วเป็นไงบ้าง
ยานแม่ครับ สมชื่อ
นิ่งไหม
นิ่งแบบ แต่มันไม่กระชากกับปื๊ดนะแต่มันนิ่งอ่ะ
นุ่มๆแล้วช่วงล่างเป็นไง
มันเหมาะกับขี่ หลุมอยู่ไหน นู่นเขาพาเขาวิ่งไปหาพาผมไปหาหลุมอยู่แต่ผมตามไม่เจอหลุมเลย
ไม่เจอหลุมเลย ป่ะ
ไหนก็
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แวะเติมพลังก่อนกลับบ้านขณะนี้เวลา 6 โมงเย็น นะฮะกำลังจะออกจากร้าน บะหมี่โหน่งชาชาชานะฮะ เปิดยันเย็นเหมือนกันนะ ใครที่กลับจากน้ำตกแล้วรู้สึกหิวแวะ ทานได้นะที่นี่ เปิดถึงเย็นเลย ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วฮะ วันนี้เย็นวันอาทิตย์ก็ รถกลับเข้ากรุงเทพเยอะแยะมากมายก็ค่อยๆไปเอา รถค่อนข้างเยอะเลย เหนื่อย เหนื่อยแวะไม่ใช่เหนื่อยขี่รถไอ้เหี้ยเหนื่อยแวะ แวะบ่อยเหลือเกิน เฮ้ย Tracer มันกลับมาแรงได้ไงวะ โอ้ เหมือนกำลังขี่เข้าไปหาฝนนะฮะตอนนี้ เวลา 6:20 น.ออกมาจากร้านบะหมี่ได้ประมาณ20 นาทีแล้ว เดี๋ยวประมาณ20 นาทีเราจะถึงธัญบุรีคลอง14ฮะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนกำลังจะวิ่งเข้าไปหาฝนยังไงไม่รู้ เริ่มมีไอเย็นมาปะทะหน้าแล้ว แล้วก็ถนนมืดมากแค่ 6:20 เอง บรรยากาศคือหน้าหนาวเลยเนี่ย แต่ขี่สนุกมากขากลับ ได้ใช้ความเร็วหน่อยแล้วก็ถนนวิ่งดีขึ้นโล่งขึ้นใหญ่ขึ้น ถนนอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อช่างมันไม่มีอาการอะไรอยู่แล้วสำหรับ GS 1200 ตัวนี้สบายๆวิ่งเข้าใส่ได้เลยไม่ต้องหลบนะฮะ ไม่ต้องหลบไม่ต้องสะบัดแฮนด์ให้เกิดการอันตรายใดๆ บิดใส่ได้เลย อยากเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนอยากมุดก็มุดได้เลยนะฮะ GS 1200 เนี่ยรู้สึกคุมง่ายมาก ยิ่งพอเป็นโหมด dynamic ด้วยนะทุกคนเนี่ยโหมด dynamic ตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ย ไม่ว่าจะเปิดคันเร่งที่แรงขึ้นสะกิดนิดเดียวก็มาแล้ว รวมถึงการยกคันเร่งนะเวลาเราผ่อนคันเร่งเนี่ยหน้าก็จะไม่โดนดึงจนหน้าหัวทิ่มเท่าไหร่ จะมีโช้คหน้าไฟฟ้าคอยยันไว้ ช่วงล่างก็ firm ขึ้น ช่วงล่างเวลาขี่ firm ขึ้นเยอะเลยทำให้การเข้าโค้งหรือการเปลี่ยนเลน การซอกแซกของเรา slalom ของเราทำได้นิ่งขึ้นเยอะเลย สำหรับโหมด dynamic นะมันทำให้โช้คหน้าโช้คหลังปรับให้ firm ขึ้นมากๆเลย สุดยอดจริงๆรถคันนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา นะเลนซ้ายที่ว่าถนนไม่ดีฮะรูดได้เลยครับไม่ต้องกลัวฮะ GS ถนนธัญญะนะครับเส้นคลองที่บอกว่าถนนไม่ดีนะฮะรูดเลยฮะ ไม่มีผ่อนคันเร่งเลยรูดใส่เลยฮะ โช้คเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆ GS
พอเราเปลี่ยนเลนเร็วๆแบบเนี้ย ไม่มีอาการท้ายสะบัดเลย ไม่มีอาการท้ายสะบัดเลย นิ่งกิ๊บ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนขี่รถอยู่บนฟูก ทั้งนุ่มและนิ่ง แรงด้วย อยากเปิดคันเร่งก็เปิดใส่ไปเลยครับโหมด dynamic เนี่ย คันเร่งตามมือขึ้นเยอะเลย แรงกว่าโหมด road เยอะมากๆ เส้นถนนพวกนี้ไม่มีอาการอะไรเลยครับ พอเป็นโหมด dynamic โช้ค firm ขึ้นเยอะทำให้พวกเส้นถนนร่องถนนก็ไม่มีผลนะครับอย่าว่าแต่หลุมนะ อย่าว่าแต่หลุมอย่าว่าแต่ร่อง พวกเส้นถนนพวกนี้สีทางถนนพวกนี้ไม่มีผลเลยนะฮะไม่ได้ทำให้รถรู้สึกสะบัดเลยไม่มีการเสียอาการใดๆทั้งสิ้นเลย ใช้ความเร็วได้สบายๆเลยครับ เบรกอยู่ไว้ใจได้แน่นอนกับปั๊ม Brembo คู่หน้านะครับ เบรกนิ่มหนึบสบายใจได้ เอาจริงแค่ชะลอความเร็วเนี่ยกดเบรกหลังเบาๆนี่ก็แทบชะลอแล้ว โอ้แลมโบสีเหลืองสวยงาม ข้างหน้าเราคือแม็กลาเรนนะทุกคนหล่อๆไปเลย ขออยู่ไกลๆแล้วกัน ไปรีบไปแม็กลาเรนจี้ตูดพวกมึงไล่เหี้ย กูยิ่งไม่อยากใกล้ๆเขาอยู่ ขอโอกาสหลบก่อน ไม่ไหว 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 <laughs> กูเสียวชนมึงเสร็จปุ๊บกูไปชนท้ายเขาต่อนี่แหละ เนี่ยทุกคนเลนซ้ายแบบนี้ก็ลูดไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัวครับลูดไปเลยครับ สบายๆฮะ มุดง่าย รถตรงรถติด ไม่มีปัญหา อะไรอีก โรลส์รอยโรลส์รอยอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เยดเดอเขามีงานอะไรกันวันนี้ทำไมซุปเปอร์คาร์เพียบเร็วเนี่ย มาจากไหนกันเหรอ อย่าได้พลาดมุดไปชนท้ายเชียวนะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะเรื่องราวโดยประมาณก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่จะไม่พลาดชมกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ